น่ะ
มีกล้องไหมรถเนี่ย
พี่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 ถ่ายคลิปให้หนูหน่อยอ่านี่นี่
เออถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
จอดจอดอะไรให้มันนั่น จอดมาเลย เรียกตำรวจเลยมะ
อ่ะพี่โทรเรียกตำรวจเลยพี่
โทรโทรเรียกตำรวจเลย
พี่โทรเรียกตำรวจให้หน่อย
โทรเลยโทรเลย
อุ้ยตายไม่ทันนั่นโอ้โหย
เฮ้ย
พี่โทรเรียกตำรวจให้หนูหน่อย
ขวัญโทรแล้ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ
พี่ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปอยู่
พี่โทรเรียกตำรวจให้หน่อย
โทรอยู่โทรอยู่
เอาป้าโทรแล้ว
ค่ะแจ้งเหตุค่ะ เด็กมันเด็กเด็กมอเตอร์ไซค์อะค่ะ มาเบียดรถแล้วนี่ตอนนั้น
เด็กแว้นนะคะมาเบียดรถตู้ค่ะ
เบียดรถตู้
อยู่ตรงถนนถนนเพชรบุรี
เพชรบุรีอะค่ะ
ตรงหน้าตลาด
ตรงหน้าช่องสามเก่าอะค่ะ
หน้าโมโหมาก
เนี่ยอยู่กลางถนนเลยค่ะ เอ่อตรงที่ เอ่อ อะไรอะ
พี่คะโทรเรียกประกันเลยค่ะพี่
ธนาคารไทยพาณิชย์อะค่ะ
ไอเด็กมันหาเรื่อง
ค่ะเนี่ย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 มันทุบรถตู้เขาใหญ่เลยค่ะ
นี่นี่นี่ พี่ หนูมีเรื่องอยู่เด็ก
นี่
ไอเด็กแว้นแม่ง
อะไรเอ่อ เอ่อตรงเพชรบุรีเนี่ยค่ะ ประตูน้ำอะค่ะ
ทุบรถใหญ่เลยอ่ะพี่
KPI Tower มันเขียน
ถ่ายคลิปอยู่ลูกค้าก็เต็มรถเลยอ่ะพี่ปวดหัวมากเลย
ตรงประตูน้ำอะค่ะ ค่ะเลยเลยมานิดนึงอะค่ะ ที่มันจะเป็นห้าง เป็นลานจอดลานกว้างๆแล้วอะตอนเนี้ย
แจ้งอยู่อ่ะพี่แต่
หมวกหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่เห็นป่ะ
เพชรบุรีอะไรเพชรบุรีอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลูกค้าเต็มคันเลยรถแล้วรถ
ที่ ที่ตรงที่ตลาดไอเนี่ย
ถอยหลังชนกันด้วย พี่เอ่อโทรเรียกประกันให้หนูหน่อยได้ไหมพี่เดี๋ยวหนูเช็คอินให้พี่
ช่องสามเก่าอะค่ะช่องสามเก่าอะค่ะ
ที่ตลาดนีออนอ่ะ
ตอนเนี้ย
หน้าตลาดนีออนค่ะ
โทร
หน้าตลาดนีออนเลยค่ะ
พี่โทรเคลียร์ให้หนูหน่อยได้ไหมตอนเนี้ย
ช่องสามเก่าค่ะ วีรวันค่ะ
ปะเรียกประกันให้หนูหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ย
พอดีรถรถรถเรา
อย่าเปิด
รถข้างหลัง
เนี่ยเราไปราชการมา
นะอย่าเปิด
รถเราจ้างเขามาแล้วก็นั่น เนี่ยมันมันเด็กมันมา
ตอนเนี้ยหนูปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้พี่รถหลังก็ชนฝาท้ายด้วย
ไอ้นี่กับคนขับรถอยู่อะค่ะ
พี่เรียกประกันให้หนูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวหนูเช็คอินให้
อืม หมายเลขนี้ก็ได้ค่ะ เออศูนย์แปดหกเก้าเจ็ดเก้า
โอ้โหเนี่ยพี่ได้ยินมันด่าหนูไหมเนี่ย
สองห้าสี่แปดมาทุบรถใหญ่เลย
กวนอื้อหือมันเคาะรถรอบคันเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ล็อกดียังอ่ะ
พี่ ล็อกแล้วคือถ้าลงไปอะคือตี
ตีแน่
ยังไงก็มัน
ค่ะ
มันตีแน่
มันตีแน่โอ้โหพี่
เนี่ย มันเด็กมันจะมาตีเนี่ย
มันเด็กแว้นน่ะ แล้วดูดิหมวกกันน็อกมันก็ไม่ใส่เห็นป่ะ
เด็กแว้นเนี่ย
พี่โทรเรียกประกันให้หนูได้มะ คือตอนเนี้ยทำอะไรไม่ได้เลยอะถ้าลงไปอะคือมันกระทืบตายแน่เลยบนรถก็มีแต่ผู้หญิง
มันไปแล้ว
แม่บัตรถ่ายป้ายทะเบียนแล้วแม่
มันไม่มีป้ายทะเบียน
ถ่ายป้ายทะเบียน ถ่ายหน้าผู้หญิงชัดไหมชัด